วพากันมาถึงแล้วค่ะเนี่ย บ้านนาตี้ต้องถามกันนะบ้านแม่พอดี
อันที่เรามาปลูกไว้นะคะ
นี่ต้นตะลิงปิงนะคะ ใช่ไหม
เอ่อ
ต้นตะลิงปิงนะคะ
ที่เรามาปลูกไว้อะ
อะไรอย่ากาดกันนะ จะมากาดกันไม่ได้นะ
ไปเอาหน่อไม้
ไกลอะลูก เอ้ยไม่เอาค่ะ อย่าเอาเอาคือเหตุจังสันไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลย มานี่มา มามานี่มามาเฮา
อาจจะมีหมูเวบีน้ำตินี่
เอาไหมมาตัดไหม
เสียงหนาคือว่า
หยุดหรอเอาไหม
หนาคือว่าฝนยุกหัวเสียงงาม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 
อืมแค่นี้ก็พอ
นี่เราไม่นี่เป็นอย่างไรเป็น
ดอกไม้แล้วจ้ะเจอดอกไม้
ไม่กกอันนี้ก็คือ
เอาไหม
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกกระเทียม
ดอกกระเทียมที่กินกับลาบอร่อยๆดอกดอกสีม่วง
งามงามตัวคือดอกซากุระนี่
งามแหม
เอาไปกินติเนี่ย
เออมันดอกบานก่อนอันนี้มันกำลังสีออกดอก
อ๋อ ว่าสนากลัวเชีย
ฮะฮะฮะ
ดอกกระเทียม
อันนี้คือต้นนี้หยังชนะ
มันอยากได้ไปปลูกวะ
นาตีหยังบอมันตายหมด
ที่ฉันเคยที่ฉันเคยลงคลิปไง
นี่อะไรดอกน้อยๆเนี่ยก็กินได้ไหม
อะไร ได้
อ๋อรู้แล้ว
กกหน่อไม้ฝรั่ง
คล้ายๆ
เออกกหน่อไม้ฝรั่ง
โอ้ ยรู้แล้วค่ะนะเนี่ยสวยดอก
นั่นน่ะเบี้ยน้อยมันนะเธอ
ดอกนี้สวย
ไหน
นั่นน่ะ
เหรอ
อ้าว
เห็นบ้านไหนนั่นเต็มนี้เจ้าได้กินจักรอบยังนี่
บ่นั่น
ถ้าแม่นได้จ้อยเดี๋ยว
ไม่กินจนว่ามันมีแห้งจน อันนั้นแม่กกอันจะเที่ยง
เด็กน้อยกวนนะคะเนาะ